สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Yui พาชมนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนมาขยายพันธุ์มะนาวนะคะ มาปลูกเอาไว้ที่บ้านเรากันนะคะ เพื่อ เอ่อ ช่วงหน้ามะนาวแพงเนี่ย เราจะได้มีไว้เก็บกินที่บ้านเราเนาะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขาเยอะนะคะ อ่ะ มีอะไรบ้างนั้นเรามาดูกันนะคะ อย่างแรกก็คือ กิ่งมะนาวนะคะ กิ่งมะนาวเนี่ยเราก็จะเอาสีแบบนี้นะ ค่อนข้างไม่ไม่เอาติดที่มันมีสีน้ำตาลไม่เอานะคะ เราจะเอาที่เขาเป็นสีเขียวๆแบบนี้เกือบจะแบบยอดเลยอ่ะ อืม นี้เลยนะคะ สีแบบนี้เท่านั้นนะคะ แล้ว และเราก็มาทำการมีริใบเขาออก อ่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาเอาหนาม หนามออก แล้วก็ใบออก เอาออกเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคในการขยายพันธุ์ของเรานะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปทิ่มมือเราไม่ใช่อะไรนะคะ เหลือเอาไว้สัก เหลือใบเขาเอาไว้สักสองสามใบพอนะคะ หนามเนี่ย เอาออก เอาออกไปเลย อุ้ย นี่จะเหลือไว้สัก อ่ะ เหลือไว้เท่านี้ เหลือไว้ เหลือไว้เท่านี้แล้วกัน สามใบนะคะ แล้วก็ ปาด ปาดให้มันเป็นรูปแบบนี้นะคะ แบบแหลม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 ตรงปลายๆเขานะให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ เพื่อนๆก็กรีดตรงนี้ จะกรีดก็ได้ไม่กรีดก็ได้นะ แต่ถ้ากรีดเนี่ย ยุ้ยว่ามันเป็นการกระตุ้นทำให้รากเขาเกิดเร็วขึ้นนะ นี่ อ่า เสร็จแล้ว เราก็จะแช่ไว้ในน้ำแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ ยุ้ยจะแช่ไว้ในน้ำแบบนี้นะคะ แล้ว ใครมีขุยมะพร้าวก็ใช้ขุยมะพร้าวนะคะ ใครมีพีทมอสก็ใช้พีทมอสได้นะคะ คือมีอะไรก็ใช้อย่างนั้นนะคะ แต่ที่ยุ้ยวันนี้ยุ้ยไม่มีขุยมะพร้าวเนาะ ปกติยุ้ยจะใช้ขุยมะพร้าว ยุ้ยว่าขุยมะพร้าวอ่ะเขามันแน่นดีนะคะ แล้วก็ความอุ้มน้ำเหรอ ก็อุ้มพอกันนะคะ อืม พีทมอส พีทมอสเขาจะร่วนกว่า อันนี้ที่ยุ้ยทำเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะให้ดู อันนี้คือรากนะ ที่เห็นขาวๆเนี่ย คือรากนะคะ แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้ยังไม่เคยแกะเลยนะ มาแกะให้ดูเลย รากเขามีจริงๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ เห็นรากไหม อันนี้เป็นขุยมะพร้าวนะคะ อ่ะ เนี่ยยุ้ยทำเสร็จแล้วก็แช่ แช่น้ำเสร็จแล้วนะ ยุ้ยก็จะมาปักไว้ใน ใน ในพีทมอสนะคะ ปักไว้ในนี้ อย่างนี้ แล้วก็เอาถุงคลุม แก้วใบแรกที่เราใส่พีทมอสเนี่ย ยุ้ยจะเจาะรูนะคะ แต่ใบที่สอง มันมีสองใบซ้อนกันเห็นไหมคะ ใบที่สองยุ้ยจะใส่น้ำ เอาฝาขวดน้ำนะคะ เอาฝาอะไรก็ได้นะคะ มาลอง ใส่น้ำไปนิดนึง แล้วก็มาลอง ไม่ให้แก้วเนี้ยโดนน้ำนะ คืออยากให้แบบว่า ความที่แบบว่าเราเวลาเราครอบไปอ่ะ ให้มันมี เขาจะอบอยู่ในนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีแบบไอละไอน้ำเนี้ยอยู่ในเนี้ย ใบเขาจะได้มีความชุ่มชื้นนะคะ เขาจะได้แบบไม่คายน้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้นเขาจะได้ไม่โทรม อืม แล้วเราก็จะทำการอบแบบนี้ อย่างนี้นะคะ เรียบร้อย เราก็จะขยายพันธุ์แบบนี้นะคะ แล้วรากเขาก็ จะออกแบบนี้เลยค่ะ นี่ รากเขาก็จะออก รากไปไหนล่ะ จะโชว์รากซะหน่อย <laughs> อันนี้รากเขาจะออกแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ Yui เจาะรูเอาไว้ ก็จะใส่ในแก้วแบบเมื่อกี้นี้ แต่อันนี้จะใส่ถุง จะทำสองแบบนะคะ เหมือน เหมือนว่าถ้าใส่ถุงเนี่ยจะออกดีกว่าเนาะ รากอะ อืม Yui ก็มาแชร์ความรู้ในการขยายพันธุ์มะนาวนะ บ้านเราจะได้มีมะนาวเก็บไว้กินกันนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ